สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับ Anews Time วันพุธที่ 19 ตุลาคม 2565 ครับ คลิปนี้แอดมินนำเสนอข่าวสารข้อมูลภาครัฐนะครับ เป็นข้อควรรู้เกี่ยวกับมาตรการภาครัฐในช่วง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงช่วงปลายปีนะครับ เพราะว่าเราก็เริ่มที่จะได้เห็นข้อมูลข่าวสารภาครัฐออกมานะครับ คือภาครัฐเนี่ยมีข้อมูลออกมา แต่การรายงานข่าวการรับข้อมูลข่าวสาร การรับรู้ข้อมูลข่าวสารเนี่ยนะครับอาจจะตรงบ้างคลาดเคลื่อนบ้าง เข้าใจผิดบ้างนะครับ เพราะว่าพอมันมีคำว่าเยียวยาตัวเงินออกมาแล้วเนี่ยนะครับสื่อบางแห่งก็อาจจะใช้ ช่องทางตรงนี้นะครับไปสร้างความเข้าใจผิดให้กับท่านผู้ชมว่าจะต้องได้รับเงินช่วยเหลือเท่านั้นเท่านี้จะต้องได้ทุกคนได้ทุกกลุ่มอะไรแบบนั้น โดยมีการโยงเน้นไปที่ กลุ่มเปราะบางหรือกลุ่มผู้มีรายได้น้อยเป็นหลัก ซึ่งก็อาจจะทำให้หลายท่านเนี่ยเข้าใจคลาดเคลื่อน เพราะฉะนั้นประเด็นที่ผมจะเอามาพูดคุยเน้นย้ำกับท่านผู้ชมในคลิปนี้นะครับพุ่งเป้าไปที่เรื่องของงบประมาณที่ทางครม.เมื่อ2อังคารก่อนนะครับอังคารก่อนหน้านั้นนะครับไม่ใช่เมื่อวานนี้ อนุมัติออกมา 23,000 ล้านนะครับเอาตรงนี้ก่อนอนุมัติงบกลางปี 66 ออกมา 23,000 ล้าน แล้วก็เมื่อวานเนี่ย ทางด้านของรองนายกสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวรัฐมนตรีพลังงานก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงมาตรการที่จะทำในช่วงปลายปีนี้โดยใช้ไอ้งบก้อนนี้แหละนะครับโดยบอกว่าอาจจะใช้งบกลางด้วยและงบเงินกู้ที่ยังเหลืออยู่บางส่วนเหลือจากอะไรคนละครึ่งเฟส5ใช้กันไม่ครบเมื่อวานนี้ผม นำเสนอไปแล้วว่า โครงการคนละครึ่งเฟส5เนี่ยมันมีการใช้งบที่ ไม่เป็นไปตามเป้าหรือว่าไม่เป็นไปตามกรอบที่กระทรวงการคลังตั้งเอาไว้ก็คือเหลือนั่นแหละนะครับเหลือมากเหลือน้อยเนี่ยแต่เหลือแน่ๆนะครับ รวมถึง บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับรวมถึงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมหลายท่านสอบถามเข้ามาว่าแล้วจะใช้ได้ถึงเดือนไหนใช้ได้ถึงเมื่อไหร่เดือนหน้ายังได้หรือเปล่าเดือนต้นปียังได้หรือไม่ผมจะมีวิธีจำง่ายๆ ท่านผู้ชมไม่ต้องไปตกใจไม่ต้องไปกังวลอะไรสำหรับคนเก่านะบัตรสวัสดิการเดิมผมจะมีข้อแนะนำให้ง่ายๆรวมถึงเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุ50 บาทกับ100 บาท ที่ท่านผู้ชมจะต้องรู้ในช่วงโควิดระบาดมีการจ่ายเงินที่ ไม่เหมือนเดิม นะครับหลายท่านก็ถามว่าจะได้ไม่ได้ได้ไม่ได้แล้วตอนนี้ก็ผ่านวันที่15 ตุลามาแล้วก็ไม่ได้เดี๋ยวผมจะมีวิธีติดตามข้อมูลข่าวสารมาแนะนำรวมถึงคนละครึ่งเฟส6แล้วก็เพิ่มกำลังซื้อรวมถึงเงินไร่ละ 1,000 เดี๋ยวมาไล่เรียงกันทีละประเด็น นะครับเอาเรื่องของงบ ประมาณที่ครม.เมื่ออังคารก่อนนู้นนะครับได้อนุมัติออกมา 23,000 ล้าน คือทางภาครัฐนะครับต้องเรียนแบบนี้ว่าทางภาครัฐกระทรวงการคลังกระทรวงพลังงานหรือทีมเศรษฐกิจนายกโฆษกคลังต่างๆเนี่ย หรือแม้กระทั่งทีมโฆษกรัฐบาลก็แถลงข่าวถึงงบตัวนี้แค่ 23,000 ล้าน โดยที่ไม่ได้มีการแจ้งว่าไอ้ 23,000 ล้านเนี่ยจะเอาไปทำอะไร เมื่อวานผู้สื่อข่าวไปถามรองนายกสุพัฒนพงศ์เขาก็ไม่ได้แจ้ง ว่าไอ้ 23,000 ล้านเนี่ยจะแยกไปทำเยียวยาน้ำท่วมเท่านี้ จะแยกไปทำคนละครึ่งเราเที่ยวด้วยกันเพิ่มกำลังซื้อเท่านี้ ไม่มีการเปิดเผยจากเจ้าหน้าที่รัฐ แต่มันมีผู้สื่อข่าวสำนักข่าว สถานีโทรทัศน์ช่องใหญ่ช่องหนึ่ง ไปโพสต์เอาไว้ใน Facebook ส่วนตัวนะครับ โดยมีการแยกออกมาว่า เงิน 23,000 ล้านเนี่ยนะครับ แบ่งเป็น 2 ก้อนใหญ่ๆ ก้อนหนึ่งเอาไว้เยียวยาน้ำท่วม นะครับ ครอบครัวละ 3,000 อีกก้อนหนึ่งเอาไว้ทำคนละครึ่งเฟส6กับเราเที่ยวด้วยกัน ซึ่งผมก็เน้นย้ำกับท่านผู้ชมมาตลอดว่านั่นเป็นการเสนอในมุมของผู้สื่อข่าวที่มีชื่อเสียงมี connection เขาอาจจะรู้จักกับเจ้ากระทรวงโฆษกกระทรวงต่างๆ โดยมีการโทรศัพท์ไปสอบถามข้อมูลเป็นการส่วนตัว นะครับ เหมือนแอดมินโทรศัพท์ไปถามหน่วยงานภาครัฐแบบนี้ได้ข้อมูลอะไรมาก็เอามาเสนอ ซึ่ง มันยังไม่เป็นทางการ มันยังไม่เป็นทางการ แล้ว วันอังคารก่อนโน้นนะครับ สื่อก็ถามรองโฆษกรัฐบาลคุณรัชดาที่แถลงข่าววันนั้น รวมถึงเมื่อวานนี้รองสุพัฒนพงศ์ สื่อก็ถามเหมือนกันว่าแล้วงบที่จะเอามาใช้ในการบริหารจัดการในช่วงปลายปีเนี่ยเยียวยาพี่น้องประชาชนดูแลทั้งน้ำท่วมทั้งอะไรเนี่ย งบมันจะถึง 23,000 ล้านไหมนะครับรองสุพัฒนพงศ์บอกก็ยังไม่ทราบต้องไปดู แล้วผมก็บอกแล้วว่าไอ้เรื่องของน้ำท่วมเนี่ยมันอาจจะกินวงกว้างแล้วตอนนี้เราก็ได้ข่าวไหมครับทางภาคอีสาน คันกั้นแม่น้ำชีพังบ้างตอนนั้นพังบ้างแล้วล่าสุดรู้สึกว่าที่อ่างทองหรือที่ตรงไหนเนี่ย ก็มีปัญหาเรื่องของพนังกั้นน้ำอีก พอพนังกั้นน้ำมันพังหรือมันชำรุดมันก็จะทำให้ พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยหรือน้ำท่วมเนี่ยกินวงกว้างขึ้นไปอีก เพราะนั้น รองสุพัฒนพงศ์บอกเอาไว้เมื่อวานว่าเรื่องของเยียวยาน้ำท่วมเนี่ยน่าจะเสนอครม.ได้ในอังคารหน้า แล้วเมื่อวานนี้นายกก็สั่งให้กระทรวงมหาดไทยลงไปดูหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงไปดูว่าพื้นที่น้ำท่วมเนี่ยพี่น้องประชาชนได้รับความเสียหายเท่าไหร่จะเยียวยายังไงนะครับมาตรการเยียวยาน้ำท่วมเนี่ยจะเยียวยาแบบไหน รูปแบบไหนมีเงื่อนไขอะไรเยียวยาใครบ้าง และนายกก็บอกว่าการเยียวยาน้ำท่วมไม่ควรจะน้อยกว่า 3,000 ก็อาจจะ พูดกันแบบ ชาวบ้านก็คือ 3,000 ขึ้นเยียวยาน้ำท่วม แต่ที่ผู้สื่อข่าว สถานีโทรทัศน์ช่องใหญ่รายงานเอาไว้หรือสื่อใหญ่ๆทาง YouTube ก็เอามารายงานโดยขึ้นตัวเลขว่าเยียวยาน้ำท่วม 6,000 ล้านเยียวยาเอาไปทำคนละครึ่งเฟส6กับเราเที่ยวด้วยกันหรืออาจจะรวมถึงเพิ่มกำลังซื้อเนี่ย 17,000 ล้าน 17,000 ล้านบาท แล้วถ้าเกิดน้ำท่วมมันกินบริเวณกว้างมากกว่าเดิม ไอ้ที่สื่อรายงานกันว่าจะได้ ไอ้ที่สื่อรายงานกันไว้ว่า กรอบ 60,000 นะครับกรอบ 63,000 ล้าน ซึ่งอาจจะใช้เท่าไหร่ครับ 63,000 ล้านเนี่ยยังไม่พอนะสื่อเขายังรายงานด้วยว่าไอ้60,000นะครับขออภัยโทษทีท่านผู้ชมแอดมินพูด 60,000 60,000 6,000 ล้าน ไอ้ 6,000 ล้านที่จะเยียวยาน้ำท่วมเนี่ยเขาก็ตีกรอบด้วยนะว่าจำนวนครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมคือ2ล้านครัวเรือน นะ2ล้านครัวเรือนนี้ก็จะได้ครัวเรือนละ 3,000 ตีเป็นตัวเลขกลมๆ แต่โดยส่วนตัวผมมองว่าเรื่องของผลกระทบด้านน้ำท่วมมันจะต้องกินวงกว้างอาจจะมากกว่า2ล้านครัวเรือนหรืออาจจะน้อยกว่าหรืออาจจะเท่ากับที่ภาครัฐประเมินอันนี้ก็ต้องไปรอดู แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเน้นย้ำมาตั้งแต่ต้นก็คือนี่คือคำว่าเยียวยาน้ำท่วม แต่เขายังไม่ได้ลงรายละเอียดว่า จะได้เฉพาะบ้านที่อยู่อาศัยหรือบ้านเช่าห้องเช่าอย่างผมอยู่เนี่ยอยู่ห้องเช่าเนี่ยจะได้ด้วยหรือเปล่า อันนี้ยังไม่มีรายละเอียดอะไรออกมาถ้าท่านผู้ชมถามว่า จะเยียวยาแค่บ้านอาศัยหรือผมยังตอบไม่ได้ครับต้องใช้คำว่าต้องรอให้ภาครัฐเสนอครม.ประกาศออกมาก่อนว่ากฎเกณฑ์เงื่อนไข ในการช่วยเหลือเป็นอย่างไรนะครับต้องลงทะเบียนอะไรยังไงไหมต้องมีการตรวจสอบอะไรหรือเปล่าแน่นอนมันต้องมีการตรวจสอบอยู่แล้ว มันจะให้แค่ประชาชนบอกว่าฉันโดนน้ำท่วมแล้วลงทะเบียนแล้วรับเงิน 3,000 มันง่ายไป นะครับมันง่ายไปเพราะบางคนก็โดนน้ำท่วมจริงๆบางคนก็ไม่ได้โดนน้ำท่วมแล้วงบมีจำกัด บางท่านก็บอกว่าทำไมไม่เยียวยาทั้งหมดล่ะบ้านผมอาจจะไม่ได้ถูกน้ำท่วม แต่ข้างหน้าเนี่ยเส้นทางเนี่ยมันโดนน้ำท่วมออกไปทำงานไม่ได้ออกไปขายของไม่ได้ก็ได้รับผลกระทบด้วย แล้วแบบนี้จะช่วยยังไง อันนี้คือประเด็นที่เราจะต้องทราบก่อนว่าไอ้งบ 23,000 ล้านเนี่ยมันเป็นงบ ตัวเลขที่ครม.เคาะออกมาแต่รายละเอียดว่าจะเอาไปเยียวยาน้ำท่วมเท่าไหร่แน่จะเหลือเอาไว้ทำคนละครึ่งเฟส6เท่าไหร่แน่ เราเที่ยวด้วยกันหรือเพิ่มกำลังซื้อในช่วง ปลายปีเนี่ยเท่าไหร่แน่แล้วรองนายกสุพัฒนพงศ์ก็บอกเอาไว้เมื่อวานว่าคาดว่าอย่างช้าน่าจะเสนอครม.ได้ไม่เกินกลางเดือนพฤศจิกาสำหรับคนละครึ่งเฟส6นะครับกับมาตรการลดภาระอะไรของพี่น้องประชาชนในช่วงปลายปีที่นายกบอกว่าให้เจ้ากระทรวงทุกกระทรวงไปหามาตรการ ของขวัญปีใหม่มานั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องงบ 23,000 ล้าน ท่านผู้ชมยังไม่ต้องไปคิดคำนวณอะไรมากไอ้ 6,000 ล้านเอาไว้เยียวยาน้ำท่วมไอ้ 17,000 ล้านเอาไว้ทำคนละครึ่งเฟส6หรือเปล่าท้ายที่สุดแล้วงบมันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเพราะตอนนี้มันยังไม่ได้เข้าครม.ในเรื่องของกฎเกณฑ์เงื่อนไขในการจ่ายเงิน เพียงแค่ครม.เคาะงบออกมาว่าโอเคมีงบตรงนี้นะ 23,000 ล้านจะเอาไปทำเท่าไหร่อะไรยังไงนั้น รอเข้าครม.อีกรอบหนึ่งซึ่งก็ไม่รู้ว่ากลางสัปดาห์หน้าจะเข้าตามที่รองนายกสุพัฒนพงษ์แจ้งหรือเปล่า นะครับนี่คือเรื่องของผมพูดรวมนะทั้งเรื่องของคนละครึ่งเฟส6เพิ่มกำลังซื้อ อยู่ในงบ 23,000 ล้านรวมถึงเยียวยาน้ำท่วมด้วยอยู่ในงบตัวเดียวกัน 23,000 ล้านนี้ นะครับส่วนมาตรการอื่นๆเยียวยาเกษตรกรนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระทรวงพาณิชย์หรือกระทรวงเกษตรไร่ละ 1,000 ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าตอนนี้มันมีสถานการณ์น้ำท่วม โดยเฉพาะในพื้นที่ภูมิภาคที่ ปลูกข้าวไม่ว่าจะเป็นภาคกลางไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานภาคเหนือ โดนปัญหาเรื่องของน้ำท่วมพอมันมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมเนี่ยภาครัฐเขาอาจจะประเมินก่อนว่าเอ๊ะถ้าเยียวยาเรื่องของ เงินค่าประกันรายได้ข้าวหรือเยียวยาไร่ละ 1,000 เยียวยาไร่ละ700อะไรออกมาเนี่ย นะครับมันจะต้อง ไปดูเรื่องของงบประมาณแน่นอนภาครัฐต้องดูงบประมาณ นะแม้ว่าจะมีการพูดคุยกันได้ไหมได้แน่ๆไร่ละ 1,000 เนี่ยได้แน่ๆแต่จะเข้าครม.อังคารหน้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ทีแรกเนี่ยสื่อโอ้โหรายงานกันสนุกปากว่าเดี๋ยวจะได้เงินวันที่18เดี๋ยวจะได้เงินวันที่14แม้กระทั่งบางสื่อก็บอกว่าเดี๋ยวจะเข้าครม.เมื่อวานนี้ท้ายที่สุดไม่มีการพูดถึงเลย นะครับนั่นแหละผมถึงบอกว่าตราบใดที่มันยังไม่ได้มีการแถลงข่าวโดยทีมโฆษกรัฐบาลยังไม่ได้มีการเสนอครม.เพื่อพิจารณาบางทีเนี่ยมันเข้าครม.ครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่วยงานที่ดูแลเสนอครม.ไปแต่ครม.อาจจะ แค่คุยกัน ยังไม่ได้อนุมัติอาจจะให้กลับไปทำมาใหม่ไปทำมาเสนอใหม่อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ มติครม.เขาไม่เห็นชอบก็เอากลับไปแก้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เอากลับไปแก้แล้วเดี๋ยวก็เสนอกันในอังคารต่อๆไปแบบนี้เป็นต้นนะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าวันอังคารหน้าเรื่องของไร่ละ 1,000 หรือเงินประกันรายได้ข้าวหรือเกษตรกรกลุ่มอื่นๆเนี่ยจะเข้าหรือเปล่านะครับส่วนคนละครึ่งเฟส6เพิ่มกำลังซื้อหรือเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยเดี๋ยวไปรอช่วงกลางเดือนพฤศจิกาตามที่รองนายกสุพัฒนพงษ์แจ้งเอาไว้นะครับส่วนเยียวยาน้ำท่วม นะครับจะเป็นครอบครัวละ 3,000 ใครได้บ้างเงื่อนไขหลักเกณฑ์วิธีการจะรับเงินยังไงลงทะเบียนยังไงรอลุ้นกันว่าอังคารหน้าจะเข้าครม.ตามที่รองนายกสุพัฒนพงษ์แจ้งหรือไม่ นี่คือข้อควรรู้เกี่ยวกับมาตรการภาครัฐในช่วงนี้ส่วนทิ้งท้ายเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมหลายท่านสอบถามเข้ามาเหลือเกินว่าแอดมิน บัตรเดิมใช้ได้เมื่อไหร่มีข่าวว่าจะใช้ได้ถึงเมษาปีหน้า หรือไม่อย่างไร เรื่องการใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการเดิมถึงเมษาปีหน้าเนี่ยมันสืบเนื่องมาจากครม.เมื่อช่วงปลายเดือนกันยาที่บอกว่าขยายระยะเวลาการช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟสำหรับบัตรสวัสดิการเดิมไปจนถึงเมษายน 66 แต่ถ้าท่านผู้ชมไปอ่านมติครม.และข้อมูลจากกระทรวงการคลังท่านผู้ชมจะเห็นว่าผมเคยทำคลิปแล้วมีขีดเส้นใต้เอาไว้เลยว่าถ้าหากว่าสวัสดิการ นะครับถ้าหากว่าการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐปี 65 หรือบัตรสวัสดิการใหม่เนี่ย ประกาศใช้เมื่อไหร่ ก็ให้มาตรการช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟเนี่ยสิ้นสุดในเดือนก่อนหน้าที่จะมีการประกาศใช้บัตรใหม่เช่น ถ้าบัตรสวัสดิการ ใหม่เขาประกาศใช้เดือนกุมภาพันธ์66 สวัสดิการเดิมก็ใช้ได้ถึงมกราคม 66 ถ้าสวัสดิการใหม่ประกาศใช้เดือนมีนา 66 สวัสดิการเดิมก็ใช้ได้จนถึงกุมภาพันธ์66 ถ้าสวัสดิการใหม่ประกาศใช้เมษา 66 สวัสดิการเดิมก็ใช้ได้ถึงมีนา 66 จำง่ายๆแค่นี้ครับ ไม่ต้องไปกังวล ตราบใดที่ยังไม่มีการประกาศเปลี่ยนแปลงจากกระทรวงการคลัง เดือนต่อไปท่านผู้ชมยังได้เงินรูดซื้อสินค้า200 200 300 เหมือนเดิม ค่ายานพาหนะยังใช้เหมือนเดิม ค่าก๊าซหุงต้มตอนนี้ก็มีการอนุมัติงบออกมาแล้วจากครม.เมื่อวานนะครับ ซึ่ง โฆษกรัฐบาลก็แถลงข่าวชัดเจนว่า จะเริ่มช่วยเหลือเนี่ยในช่วงวันที่ 25 ตุลาคมถึง 31 ธันวาคม 65 ก็คือ 100 บาทใช้ได้ 3 เดือนนะครับ ส่วนใครที่ใช้ไปในช่วงต้นเดือน 45 บาทแล้ว อีก 55 บาทก็ต้องรอทางกระทรวงพลังงานก็ต้องไปคุยกับกระทรวงการคลังว่าหลักเกณฑ์ที่ใช้ได้เพียง 1 ครั้งนั้น จะมีการอนุโลมให้หรือไม่สำหรับคนที่ใช้ไปก่อนในช่วงครม.จะเคาะอนุมัติวงเงินออกมานะครับ อันนี้ก็อนุมัติแล้ว แล้วก็ได้แน่ๆ ปัญหาก็คือเรื่องของร้านแก๊สนั่นแหละครับ อันนี้ปวดหัวพูดไปภาครัฐก็ทำเหมือนเฉยนะทำเหมือนกับว่าใครใช้ได้ก็ใช้ใครใช้ไม่ได้ก็ไม่ได้ใช้ มันก็เหมือนกับการ วางเบ็ดเหมือนกันอะ ปลาตัวไหนมากินเหยื่อก็ได้ ปลาตัวไหนไม่กินเหยื่อก็ไม่ได้ ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวรากหญ้าหรือผู้มีรายได้น้อยแบบครอบคลุมยังไง นะครับ ทีนี้ในเรื่องของเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 50 บาทกับ 100 บาทนะครับ ไอ้เงินก้อนนี้ ผมจะแนะนำให้ท่านผู้ชมเข้าใจง่ายๆแบบนี้ว่า ตั้งแต่โควิดระบาด เงินก้อนนี้ ภาครัฐจ่ายย้อนหลังทุกปี ของปี 63 เนี่ยมาจ่ายเอาปี 64 ท่านผู้ชมจำได้ใช่ไหมครับ มีช่วงแรกจ่ายย้อนหลังเนี่ย ในช่วงประมาณกลางปี 64 แล้วมีการจ่ายย้อนหลังตั้งแต่มิถุนา63 ถ้าผมจำไม่ผิด มิถุนากรกฎาสิงหากันยา อันนี้ท่านได้เต็ม ได้ทุกเดือน ก็คือได้50 บาทกับ100 บาทเนี่ยมิถุนากรกฎาสิงหากันยา6 63 แล้วตั้งแต่ตุลา63 ตุลา63 มาจนถึงกันยา64เนี่ยจ่ายแบบเดือนเว้นเดือน รวมแล้วรอบนั้นเนี่ยท่านผู้ชมได้คนละ10 เดือน อันนั้นคือจ่ายย้อนหลัง พอของปี 64 ตุลา64ปุ๊บ ก็ไม่จ่าย ตุลา64 ก็ไม่ได้ มาได้เอาช่วงกลางปีต้นปี 65 นี่ มีการจ่ายย้อนหลังครับ มีการจ่ายย้อนหลังครับ แล้วก็ทยอยจ่ายมาทุกวันที่ 15 ทุกวันที่ 15 มาจนถึง 15 กันยา และตอนนี้ก็เงียบหายไปเฉยๆอีก เพราะฉะนั้นนี่คือข้อควรทราบ สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการเดิมว่าเอ๊ะทำไมเงิน 50 บาทกับ 100 บาทจะได้ไม่ได้ นี่คือวิธีการที่ภาครัฐกระทรวงการคลังกรมบัญชีกลางเขาจ่ายเงินกันแบบย้อนหลัง ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าปี 66 ปีหน้ากลางปี ประมาณอาจจะเมษาพฤษภาเนี่ยอาจจะมีการจ่ายย้อนหลัง ไอ้เงินก้อนนี้ด้วยหรือไม่อย่างไร ก็ต้องรอติดตามครับ แต่เบื้องต้น 15 ตุลานี้ไม่ได้ แล้วก็ถ้าเป็นแนวโน้มแบบนี้ผมว่ามันก็น่าจะเป็นเหมือน 2-3 ปีที่ผ่านมาก็คือ จ่ายย้อนหลัง ส่วนจะจ่ายทุกเดือนหรือจ่ายเดือนเว้นเดือนก็ต้องรอ ความชัดเจนจากภาครัฐอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐใหม่นะครับก็ยังสามารถลงได้จนถึง 31 ตุลาคมนะครับแล้วก็ใครที่ลงทะเบียนไปแล้ว เช็คสถานะครอบครัวขึ้นว่าการลงทะเบียนสมบูรณ์ก็ไปรอตรวจสอบ ไม่ใช่รอตรวจสอบรอตรวจสถานะคุณสมบัติรอฟังประกาศผลคุณสมบัติว่าท่านจะได้รับสิทธิ์หรือไม่ได้รับสิทธิ์เนี่ยในช่วงกลางเดือนมกราคม 66 เป็นต้นไป นะครับหรือก็ไม่รู้กระทรวงการคลังจะมีประกาศเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะแต่ว่าเอากำหนดเดิมก็คือประมาณกลางเดือนประมาณช่วงกลางเดือนมกราคม 66 เป็นต้นไปถ้าผ่านนะครับถ้าผ่าน ก็เอาบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดไปยืนยันตัวตนที่กรุงไทยออมสินธกสนะครับก็รอใช้สิทธิ์แต่ถ้าเกิดใครตรวจสอบสถานะครอบครัวขึ้นว่าการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ท่านต้องดำเนินการแก้ไขให้แล้วเสร็จนะครับภายใน 17 พฤศจิกายน 2565 นะครับแก้ไขให้แล้วเสร็จนะที่หน่วยลงทะเบียนนะครับภายใน 17 พฤศจิกายน 2565 ตารางการตรวจสอบสามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์นะครับผมจะแปะลิงก์ของเว็บไซต์เอาไว้ให้เข้าไปแล้วก็หน้าแรกก็จะระบุไว้เลย หัวเว็บไซต์ต้นเว็บไซต์ก็จะบอกเลยวันลงทะเบียน 5 กันยาถึง 31 ตุลา65 นะครับ เลื่อนลงมาก็จะเป็นเมนูลงทะเบียนเมนูตรวจสอบสถานะนะครับเลื่อนลงไปอีกก็จะมีข้อมูลคุณสมบัติ ข้อมูลการลงทะเบียนนะครับดาวน์โหลดแบบฟอร์มศึกษาข้อมูลรวมไปถึงตารางการตรวจสอบสถานะ นะครับว่าเราจะตรวจสอบได้วันที่เท่าไหร่เราลงทะเบียนวันนี้หรือแก้ไขข้อมูลวันนี้เราจะไปตรวจสอบสถานะครอบครัวได้ในวันศุกร์ที่เท่าไหร่มีระบุไว้ชัดเจนขอแค่ท่านผู้ชมเข้าไปดูที่หน้าเว็บไซต์หน้าแรกไม่ต้องกดไปไหนเลยแค่เลื่อนปัดหน้าจอมือถือขึ้นเท่านั้นเอง นะครับท้ายที่สุดนี้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และทำความเข้าใจแบบกระจ่างชัดให้กับท่านผู้ชมได้รู้ว่ามาตรการภาครัฐช่วงนี้อะไรที่มันจริงแค่ไหนอะไรที่ เรายังต้องรอความชัดเจนจากภาครัฐอยู่อะไรที่เราต้องรับรู้รับทราบ นะครับเพื่อที่จะได้ไม่โดนการพาดหัวข่าวที่หลอกลวงไม่ได้เจออะไรที่มันขายฝันจนเกินไปนะครับรู้ว่าทุกท่านเดือดร้อนแต่เราก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงนะครับท้ายที่สุดนี้อำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับปลอดโรคปลอดภัยแล้วก็ผ่านพ้นวิกฤตการณ์น้ำท่วมไปด้วยกัน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้ากับ Anews Time สวัสดีครับ